OPPO A74 5G เปิดราคาในประเทศไทย 8,999 บาท มาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 480 5G จับคู่กับ RAM 6 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล มาเงียบๆอีกหนึ่งรุ่นอย่าง OPPO A94 เปิดราคาในไทย 9,499 บาท จุดเด่นด้วยชิปเซ็ต Helio P95 และกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ขายออนไลน์แล้ววันนี้ Xiaomi Mi 11 Lite ยืนยันใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 780G รุ่นแรกของโลก คาดว่าจัดเต็มด้วยหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 90 Hz และกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ในราคา 12,100 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้า ในข่าวสารดีๆทางไอทีเวลา 8:30 น.ครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตกันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo ที่วางขายในประเทศไทยกันบ้าง ล่าสุดทาง Oppo ประเทศไทยได้มีการเปิดตัว OPPO A74 5G ในราคาอยู่ที่ 8,999 บาทครับ จุดเด่นของเขาก็คือ 5G เนี่ยแหละ รุ่นนี้เนี่ยเต็มจะเปิดให้สั่งจองวันที่ 27 มีนาคมนะครับ ก็เปิดสั่งจองไปแล้วในช่วงนี้นี่เอง OPPO A74 5G โทรศัพท์มือถือ 5G รุ่นแรกของตระกูล A Series ที่วางจำหน่ายในประเทศไทย โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 480 5G จับคู่กับ RAM 6 GB ROM 128 บนดีไซน์ระดับพรีเมียม ด้วยหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz แบบ Hyper Color แบบไร้ขอบเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ โดยขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้วรองรับ Refresh Rate 90 Hz พร้อมกับตัวเครื่องที่เงางาม ด้านหลังของตัวเครื่องจัดกล้องมา 4 ตัวด้วยกัน โดยเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล และ Monochrome 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้าให้ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และ Android 11 เวอร์ชันใหม่นะครับ OPPO A74 5G มี 2 สีให้เลือกได้แก่ Space Silver และ Fluid Black กับราคาอยู่ที่ 8,999 บาท โดยสามารถสั่งจองล่วงหน้าหรือ Pre-order ในช่วงวันที่ 27 ถึง 29 มีนาคมนะครับ พร้อมราคาพิเศษเพียง 8,599 บาท และรับฟรี eVIP God รับประกันจอแตก 1 ปี และพัดลมแบบพกพารวมถึงหมอนด้วย มูลค่ารวมกันถึง 6,299 บาทเลยทีเดียวเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่สั่งจองระหว่างวันที่ 30 มีนาถึง 4 เมษายนจะได้ราคาปกติคือ 8,999 บาท แต่จะมาพร้อมกับของแถมมูลค่า 6,299 บาท เช่นเดียวกันครับพูดง่ายคือจองก่อนภายในมีนาเนี่ยก็จะได้ราคาที่ถูกลงไปอีก 400 แต่ถ้าจองหลังจากนั้นก็ราคาเป็นปกติแต่ได้ของแถมเหมือนเดิมนะครับ มาต่อกับโทรศัพท์มือถือที่มาแบบเงียบๆครับ อย่าง OPPO A94 รุ่นนี้เนี่ยได้มีการเผยโฉมบนหน้าเว็บไซต์ OPPO ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ล่าสุดสมาร์ทโฟนดังกล่าวได้เข้ามาวางจำหน่ายแบบเงียบๆในประเทศไทยอยู่ที่ 9,499 บาทครับ โดยเจ้าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จุดเด่นก็คือชิปเซ็ตที่มาจากค่าย MediaTek Helio P95 โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.43 นิ้ว สามารถรองรับความคมชัดในระดับ Full HD Plus ในเรื่องของ RAM ให้มา8 GB รอมหน่วยความจำ128 และรองรับ micro SD card เพิ่มได้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ 4,310 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ 30 วัตต์ VOOC Flash Charge 4.0 ผ่านพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C รูหูฟัง 3.5 มิลก็มีมาให้ครับด้านของการถ่ายภาพโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 4 ตัว ประกบคู่กับกล้องเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล Monochrome 2 ล้านครับ โดยรองรับฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอแบบ AR Color Portrait Monochrome และ Dual View เช่นเดิมนะครับถือว่าสเปคที่ให้มาน่าสนใจไม่น้อยเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจ OPPO A94 มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ บน Oppo Online Official Store หรือรวมถึง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วย พร้อมกับของแถมมูลค่า 1,698 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ ในราคา 9,499 บาทนะ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ Xiaomi Mi 11 Lite ยืนยันใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 780G นะครับหลังจากที่ Xiaomi ได้ทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Mi ซีรีส์ก่อนหน้านี้ ได้มีรายงานเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมว่าในขณะนี้ Xiaomi กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กนะครับอยู่ภายในตอนนี้ชื่อว่า Xiaomi Mi 11 Lite ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนดังกล่าวเปิดเผยออกมาครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับบัญชีผู้ใช้งานของ Xiaomi บนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ได้ออกมาเปิดเผยให้เราได้ทราบว่า Xiaomi Mi 11 Lite หรือ Lite เนี่ยแหละจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่ดูสวยงามน้ำหนักเบาแล้วก็สเปคที่ทรงพลังซึ่งนอกเหนือจากคำบอกใบ้ด้านดีไซน์ของ Xiaomi ยังเป็นการเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 780G รุ่นแรกของโลกด้วยสำหรับตัว Snapdragon 780G เป็นชิปเซ็ตบนเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร โครงสร้าง CPU แบบ 1+3+4 นะครับ ก็คือประมวลผลได้เร็วขึ้น ในเรื่องของ GPU ก็คือ Adreno 642 ซึ่งแรงกว่า Adreno 620 อยู่ 50% เลยทีเดียวครับ และก็สามารถเชื่อมต่อเครือข่าย 5G ได้ด้วย ในเรื่องของสเปคอื่นๆนั้น เชื่อว่าตัว Mi 11 Lite ตามรายงานล่าสุดจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 90 Hz พร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นได้แก่รุ่น 4G แล้วก็ 5G ครับ ในส่วนของราคาจะอยู่ประมาณ 279 ยูโร หรือประมาณ 1,300 บาทในรุ่นของ 4G และ 329 ยูโรหรือประมาณ 12,100 บาทในรุ่นของ 5G อย่างไรก็ตามข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็ของเราต่อไปช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย